น้องอะเดี๋ยวพี่จะกลับบ้านละ ทำยังไงก่อน ไม่น่ารักเลยอ่ะ ไม่รู้จักขอบคุณนี่โอ้ย
ขอบคุณอะไรล่ะคว้าไปเลยมับ
พี่จะไปเลยนะ แหมได้หันหลังให้เลยนะ
ใช่
นี่พี่อยู่ข้างหลังนี่ เอ้า โอ้โหดึงเลยนะ เอากัดกัดโอ้โหได้แล้วไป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 โอ้ยโอ้ย
โอ้ยพี่นู่น
โอ้ยไปแกล้งน้องทำไม
มาใหญ่เลย
สงสารจังเลย
โอ้โหนี่ได้กินแล้วรู้สึกว่าจะไม่ลงไปไหนเลยไม่แบ่งเพื่อนเลยอ่ะ
ใช่ไง
ระวังเหยียบน้อง
ถ้าให้หมดแล้วก็ไปได้เลยนะเพราะว่าเราไม่มีให้แล้ว
อ่า
ใช่
วิสัยฝั่งนี้แน่นนะ ถ่าย
ไม่หมดจ้ะ
เอา
ใช่ก็เจอกันที่นู่นไป
น่ารัก อุ้ยตัวนี้ตัวใหญ่ทางจะหิวนะดูเอาพี่ให้อีกอันหนึ่งอ่ะ
ได้
เอา
รักดีนะ
ขอบคุณพี่ก่อนนะอุ้ยแกะกิน ค่อยๆกินแต่มันติดคอ พอแล้วไปวิทย์
ไปลูกไปเปลี่ยนเพื่อนบ้างลูกเปลี่ยนเพื่อนบ้าง
เอา ไป
ไม่แก่เก่งจัง
พี่ไปแล้วนะพี่ไปแล้ว พี่ไปแล้ว
นี่ตรงนี้
ให้อีกอันหนึ่งแล้วก็ไปนะ พอนะแค่นี้นะอ่ะ
ฝั่งนู้นนั่นให้ฝั่งนู้นด้วย
อ่ะ พอแล้ว พี่ไปแล้ว
ให้ฝั่งเห็นไหมแกะเป็นเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ทำไงก่อนครับทำไงก่อนครับ
ทำไม
ทำไงก่อน อุ้ย <laughs> ทำไงก่อน
ดูหน้าดูหน้า
อุ้ย แย่งพี่อ่ะเอาของพี่กลับคืนมา
ขอถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูปเลย น้องลืมถ่ายรูปเลยไปแล้ว เป็นตัวใหญ่
อ่ะ
วิหน้าดำหน้าแดงวิกัดกันดูดีหน้าดำหน้าแดง
ไปยัง สวัสดีครับเดี๋ยวเราจะมาให้อาหารลิงนะครับตอนนี้เราอยู่ จังหวัดชลบุรีนะครับ ลิงอยู่ไหน มีกล้วยมีข้าวโพดมีแตงกวา
นี่ให้ตัวนี้ให้ตัวนี้นี่เขาหางถูกให้เขาไปเลย
อ่ะ ทำไงก่อนทำไงก่อนไม่น่ารักเลยทำไงก่อน ขอบคุณก่อนครับขอบคุณก่อน ขอบคุณพี่ก่อน <laughs> ลิงที่นี่
ส่วนข้างหลังก็นั่งกินกิ๊กกล้วยลิง
ไปข้างหน้าไหมไปข้างหน้าอุ้ยตัวใหญ่
ไปเหี้ยโอ้ย
ตัวใหญ่ ตัวใหญ่
ไปข้างหน้าว่าเดี๋ยวเขาใกล้ของกินเขาขอกินได้อยู่แล้ว
ตัวใหญ่ไปข้างหน้าดีกว่า ไปข้างหน้าดีกว่า
ไม่ยัง
พี่
ก่อไว้มีการก่อไว้การ
น้องจ๋าพี่จะกลับบ้านแล้วน้องกลับไปที่ของน้องก่อน
เอ็นดูเนาะเพราะเราไม่มีของให้เขาอ่ะ
เอ็นดูเอ็น
น้องกลับไปที่ของน้องก่อนพี่กำลังจะกลับอุ้ยทำไมเหมือนนิ้วคนเลยอ่ะ
เล็บไม่ได้ตัดมา10 ปี
ดูดิ เหมือนนิ้วคนเลยอ่ะ อุ้ย โอ้ย
ปาก ตลกไหมอ้าปากใส่ด้วยนะ
ง่วงนอน
ดูดิส่งดูหาว
น่ารัก
น่ารักเนาะดูเท้าเขาดี
เด็ดเด็ดเด็ด
เท้าเขาน่ารักดูมือเขา
ประมาณว่าจะเพิ่งไปไหนนะฉันยังไม่ได้กินข้าวเลย ถ้าเข้า
เปิด
รู้ไหมว่าพิกัดที่นี่เข้าแล้วออกไม่ได้
ดูดิดูดิ
ไปแล้วไปมี
ไม่มีอะไรให้กินไปดูคันใหม่มีคันใหม่มา
อ่าอ่า อ่า มีคันใหม่มา
ไปคันใหม่มาไม่สนใจแล้วคันนี้ขอแล้วขออีกก็ไม่ได้
เล็งเป้า เล็งเป้าหมายใหม่แล้ว
อุตส่าห์ส่งดูด้วยนะว่ามีหรือเปล่าส่งเข้ามาดูข้างในแล้วก็ไม่สนใจ